มานาขึ้นแล้ว ดึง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  เออ ดึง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  วันนี้วันศีลหรือเปล่า วันนี้วันศีลหรือเปล่า มานาขึ้นแล้ว มานาขึ้นแล้ว ดึงดึง เอาเต้นแล้ว ดึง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  ดึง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  ไม่ขึ้นเหรอวันนี้ ทำไมไม่เต้นล่ะลูกสาวจ๋า ดึงเตะดึงดึงเตะดึงดึงเตะดึงดึงดึงเตะดึงดึงแล้วมานาขึ้นเลย มานาขึ้นแล้ว เพิ่งนะพี่น้อง มึงสุดเพิ่น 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 ดึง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 เด็ด ดึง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 เด็ด แน่ โอ้ย
มาแม่ ไปเฮ็ดหยังหั่นลูก เข้าไปหยัง ไปนั่งหยังอยู่หั่น ออกมาเร็วๆ เร็วๆ ลงมา ลงมา โอ้ย บ่หลับบ่นอนดอกเนาะ ดึกแล้วก็ได้เนาะ แม่ก็อยากนอนก็เลยบ่ได้นอนมื้อนี้ อุ้ย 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 เอา ลงมา ลงมา เอา ลงได้บ่ เอาเบิ่ง ขึ้นก็ขึ้นได้ ลงก็ลงให้ได้เด้อ เอา โอ้ย ตาย เสียว เอาลงมา เอา เหยียบ เหยียบไป คอมพิวเตอร์พ่อเจ้านะ เอาลงมา ลงมา ก่อน มา มานี่มา มาเร็วๆ มาเร็วๆ มานะ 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 มานะพี่ป้า มานะพี่ป้า มานา มานาขึ้นแล้ว มานาของขึ้นติลูก มานาวันศีลติพ่อจะว่า เอาเข้าไปยังอีกบัดนี้ เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อจ้า เบิ่งเอาเด้อ ลูกไผหลานไผ เบิ่งเอาเด้อจ้า พุ้น มาเร็วๆ เดี๋ยวกำลังนะก็ตกทับใส่หัว ถ้าเบิ่งเด้อแม่ว่า